เปิดภาพญาญ่าอยู่บ้านสุดชิล ลุคนี้สลัดคราบซุปตาหมดเลย ขึ้นแท่นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับสาวญาญ่าอุรัสยา ที่นาทีนี้ฮอตมากๆกระแสความนิยมไม่มีแผ่ว หยิบจับอะไรก็เป็นกระแสไปหมด ช่วงนี้นอกจากจะเดินสายถ่ายละคร ออกอีเวนต์แล้วอยู่บ้านว่างๆสาวญาญ่าก็กำลังมีกิจกรรมใหม่ๆให้ทำ นั่นคือการปลูกผักสวนครัว โดยล่าสุดแม่ปลาได้เผยภาพของนางเอกสาว ที่จริงจังตั้งใจมากๆกับการปลูกผัก พร้อมแคปชั่นว่า ผักสวนครัวของพี่ย่า แฮชแท็กอุรัสยา รอกินแตงกวา มะเขือเทศ ผักชี ต้นหอม ร็อกเก็ต เป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักของซุปตาตัวท็อปที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ เล่นเอาแฟนๆเข้ามาส่งคอมเมนต์แซวว่า พี่ย่ามารันวงการผักสวนครัวเพิ่มเหรอคะ วงการผักสวนครัวจะลุกเป็นไฟ